สวัสดีครับคุณพ่อสุภาพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับคุณพ่อสุภาพวันนี้
ฮะ
คุณพ่อสุภาพเป็นใครอ่ะ
เป็นน้องพ่อของลุงพล
เป็นน้องพ่อของลุงพลพ่อของลุงพลชื่อ
ครับ นายพอง
นายพองนะฮะ แล้วคุณน้องคุณพ่อลุงพลชื่อพี่สุภาพ
ครับ
เรียกพี่แล้วกันเนาะจะได้ดูเด็กๆเนอะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
64ย่าง
64
65
ยังปึงปังอยู่ไหมครับ
กับ
<laughs> ยังแข็งแรงเนอะเป็นไง ในความ จริงอ่ะความเป็นความจริงที่เผชิญมาที่เจอมาเจอลุงพลมาเนี่ย ลุงพลนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีครับดี
นิสัยดีเนาะ เขา เป็นไงฮะนิสัยดีนี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ฮะ นิสัยดีก็ซื่อสัตย์คนมักทำบุญครับ
ซื่อสัตย์ อ๋อชอบทำบุญด้วยธรรมะธรรมโมด้วย โอ้ย ภูมิใจในหลานคนนี้ไหมครับ
โอ้ยภูมิใจครับ
ภูมิใจมากเลยเนาะ นะแฟนคลับเขาเยอะมากเลยอ่ะทั่วโลกเลย ฝากอะไรถึงแฟนคลับของคุณลุงพลบ้างครับ เขาไม่อยู่ทั่วโลกเลยอ่ะ อยากพูดอะไรถึงแฟนคลับบ้าง
ขอให้สงสารลุงพล
ให้สงสารลุงพลมากๆเนาะขอบคุณครับพ่อสุภาพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาก